เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวนะฮะจากทาง Marvel Studio ที่หลายๆคนน่าจะรอคอยอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการเปิดตัวนักแสดงคนแรกที่ได้รับบทของ Reed Richards ครับหรือก็คือ Mister Fantastic ออกไปแล้วในภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับตอนนี้นะฮะทาง Marvel Studio ได้มีการประกาศออกมานะครับว่า Fantastic Four เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงแล้วนะ
Film Force SHOT NEWS
ทางสื่ออย่าง Deadline นะครับได้มีการรายงานว่าโปรเจกต์ภาพยนตร์ Fantastic Four นะครับที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยกำลังคัดเลือกนักแสดงสำหรับโปรเจกต์นี้ แล้วก็มีการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้การคัดเลือกนักแสดงเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับหลังจากที่ประธานของ Marvel Studio อย่างเควินไฟกีเนี่ยฮะได้มีการประกาศในงาน ดี ยี่สิบสาม ครับผมว่าขณะนี้ยังไม่มีนักแสดงในเรื่องนี้นะอย่างไรก็ตามครับพวกเขาได้มีการเปิดเผยว่าตัวของเควินไฟกีครับแล้วก็ตัวของคุณแมตต์ซักแมนเนี่ยผู้กำกับ Fantastic Four ในครั้งนี้กำลังเริ่มมุ่งเน้นไปที่การค้นหานักแสดงของพวกเขาในขณะที่โปรเจกต์กำลังเขียนอยู่ครับผมซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผมลองคิดดูนะฮะว่าใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะที่ได้คุณจอห์นคราซินสกี้มารับบทเป็น Mister Fantastic นะฮะอันนี้เนี่ยอาจจะแค่เอามาเพื่อที่จะสร้างกระแสให้กับ Fantastic Four ก่อนเท่านั้นเองแต่ว่านะครับในการ cast บทของ Fantastic Four ที่จะเป็นฉบับของ Marvel Studio เนี่ยอาจจะเป็นนักแสดงคนอื่นที่มาแสดงเป็นตัวละคร Mister Fantastic เป็น Reed Richards ก็เป็นได้ครับซึ่งแนวโน้มที่จะเกิดแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วฮะอันนี้เป็นแค่ข่าวลือนะครับได้ข่าวว่าตัวของคุณเจมี่คอร์นันจาก Fifty Shades of Grey เนี่ยคนนี้เนี่ยจะมารับบทเป็น Mister Fantastic ครับอแมนดาซาเฟดครับผมจาก In Time นะฮะจะมารับบทเป็นซูซานสตอมและก็ตัวของคุณโจคิวรี่ครับจาก Stranger Things เนี่ยจะมารับบทเป็นจอห์นนี่สตอมอย่างไรก็ตามนะฮะตอนนี้เป็นแค่ข่าวลือว่านักแสดงพวกนี้จะมารับบทเท่านั้นนะไม่รู้นะครับว่า Marvel Studio เนี่ยจะมีการเก็บซ่อนเรื่องราวเก็บซ่อนเคล็ดลับอะไรของทาง Fantastic Four เอาไว้ในเรื่องอีกหรือเปล่าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel